สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านนะครับแล้วก็พี่น้องที่รักในการเฮ็ดเกษตรทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับแตงโมนะครับ ซอนยพัฒน์นะครับก็เริ่มให้ผลนะครับให้ลูกแล้วนะครับเขาจะมาเด็ดลูกแรกถิ่มนะครับ นี่นะครับ เขาจะมาเริ่มเด็ดลูกแรกถิ่มกันนะครับเพราะว่าจะบ่ให้ เพิ่นใหญ่นะครับเขาจะจ้งไว้ข้อที่สิบขึ้นครับ ตัวนี้เขาจะหนึ่ง สองสามสี่ติดข้อที่สี่นะครับพี่น้อง ติดข้อที่สี่แล้วก็ขั้วใหญ่นะครับขั้วใหญ่แล้วก็ ผลใหญ่นะครับ เขาบ่ต้องเสียดายนะครับคือเด็ดออกเลยนะครับคันจงไว้หน่วยนี้หน่วยนี้หน่วยแรกบ่ใหญ่นะครับเพราะว่าใกล้เท่าแม่นะครับแค่ แค่อยู่ข้อที่สามเองนะครับ นี่ครับ อันนี้ข้อข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ข้อที่สาม หน่วยนี้ติดข้อที่สี่นะครับนะ ขัวใหญ่นะครับ เด็ดเลยนะครับนะ แตงอยู่นี่ของผมก็จะรดน้ำนะครับนี่เป็นแตง ตัดยอดแล้วก็ให้น้ำนะครับ สามมื้อให้เทื่อนะครับ ก็จะมีต้นสมบูรณ์ต้นบ่สมบูรณ์นะครับแปลงที่ปลูกปนปนกันกับฟักทองนะครับแปลงนี้ นี่ครับ หนึ่ง สองสามสี่ห้านะครับผลนี่ก็อยู่ข้อที่ห้านะครับก็เด็ดเลย เพราะว่าผมจะบ่ให้มันหน่วยใหญ่ไปกว่านี้นะครับคันคันเราเด็ดช้าคันมันหน่วยใหญ่มันมันสิเอาสารอาหารเข้ามาเลี้ยงหลายนะครับแล้วก็มันสิ ยืดยากนะครับ แตงโมอยู่นี่ก็ ก็ถือว่าใหญ่นะครับโตเร็วนะครับเพราะว่าให้น้ำแล้วก็ได้เด็ดยอด บ่คือซุมแตงโมน้ำหมอกผมนะครับแตงโมน้ำหมอกผมบ่ทันได้ยืดนะครับบ่ทันได้ยืดหลายนะครับ นี่ครับต้นที่บ่ทันได้ไปครับ ยังขี้ยิงคือเก่านะ หน่วยนี้ก็อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับหน่วยนี้อยู่ข้อที่หกนะครับก็เด็ดเลย นี่นะครับ เด็ดออกเลยนะครับพี่น้อง ระวังเท่านี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าอันนี้ก็อยู่ข้อที่ห้านะครับ เด็ดเลย อันนี้ก็อยู่ข้อที่ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกอันนี้อยู่ข้อที่หกนะครับ เด็ดเลย อันนี้ก็อยู่ข้อที่ห้า นั่นนะครับ อันนี้อยู่ข้อที่สาม แตงอยู่ในป่าฟักทองนี่ของผม ซุมงามก็บ่กี่บ่กี่เครือนะก็มีหนึ่งสองสาม สี่ห้าหก เจ็ดแปด เก้ามีเก้าเครือสิบเครือเองนะครับแต่ว่าฟักทองก็เริ่มมัน ยอดเริ่มเดินแล้วนะครับ เพราะว่าทางใต้นะครับแตงโมน้ำหมอกผมก็ยังบ่ทันได้ลงไปเอาหมากออกนะครับ เอาพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ เนี่ยครับเถาที่สวยก็สวยนะครับ ปลูกปนกันนะครับกับฟักทอง ใบก็เริ่มเป็นอันนี้ลงนะครับเป็นอิหยังบ่นี่ แต่ว่าแตงอัน แตงอันนี้เป็นแตงอัน แตงผมซื้อมากินนะครับนี่ ผมปลูกพร้อมกันกับแตงอันที่หมากใหญ่ๆพู้นนะครับ อยู่นี่ผมหัวแต่ได้เด็ดยอดหว่างสองอาทิตย์นะครับ เริ่มให้น้ำก็เริ่มเห็นหน่วยแล้วนะครับ เห็นหน่วยนี่บ่เด็ดนะครับแต่ว่ามันมันเป็นแตงที่ผมซื้อมา ประมาณหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้า สิบติดข้อที่สิบเอ็ดพอดีนะครับเนี่ย หน่วยก็ถือว่างามนะครับสมบูรณ์ดี ขวัญก็ใหญ่ดีนะครับ แตงพวกนี้ก็คือกันนะครับเป็นของสัญญานะครับนะ แต่ว่าอยู่นี่ อยู่นี่มันจะบ่ค่อยอวบนะครับเพราะว่ามันมันอยู่ใต้อั่นต้นนั้นข้าวโพดนะครับมันก็เลย มันก็เลยยืดยืดอย่างเดียวนะครับมันบ่เลื้อยนะครับ นะครับ เอ้า ต้นนี้บ่ทันเด็ดยอดบ่นี่ ต้นนี้บ่ทันเด็ดยอด เอาแตงในป่านี่ผมจะเด็ดยอดเบิดนะครับเพราะว่ามันเป็นแตงให้น้ำ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งอัน แตงอัน ป่านี่นะครับป่าอันที่มีหน่วยใหญ่ แตงอยู่นี่หน่วยใหญ่ก็ปิดไปแล้วนะครับสี่หน่วยนะครับก็เหลือแต่หน่วยนี่หน่วยเดียวนะครับก็เหลือแต่หน่วยปลายนะครับยังบ่ทันได้เด็ด แต่ว่าหน่วยอันอันนั้นเด็ดไปเบิดแล้ว ก็ใกล้แล้วนะครับนะมือเริ่มเหิมแล้วนะครับ เหลืออีกบ่กี่มื้อก็จะได้ปิดแล้วนะครับนะ มือเริ่มอันนี้แล้ว คลิปนี้ก็พาพี่น้องนี่นะครับขึ้นมาเด็ด ลูกแตงออกนะครับเราจะบ่จงไว้ เถาที่ใกล้ เราจะจงไว้เถาที่ ไว้ขอที่ไกลๆนะครับ ท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับก็ขอฝากพี่น้องใส่กดไลค์กดแชร์ผมนำแหน่ก็แล้วกันเด้อครับ ท้ายนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ